ไป ไปเบิ่งเย็นทั่วหล้ากันจักหน่อยนะพี่น้องเนาะสรุปสั้นๆมหาสงกรานต์กรุงเทพมหานครบอกเลยว่าคือคืนบ่แพ้ต่างจังหวัดยิ่งค่ำคนยิ่งช่ำผู้ใดหู้ฟังข่าวนี่อยู่เฝ้านั่งรถลงมากรุงเทพซ้ำเข้าเจ้ายังมีงานอยู่นะครับเพราะว่ามวลอิหลีนะครับดังไปทั่วโลกได้สิบอกให้ถนนสีลมเปิดให้ประชาชนเล่นน้ำสงกรานต์กันเป็นมือที่สองแล้วนะครับต้องบอกเลยว่ายิ่งค่ำคนก็ยิ่งแน่นยอดคนเข้ามาเล่นน้ำเนี่ยบ่ต่ำกว่าหลักแสนพี่น้องเบียดเสียดกันว่าสันโอ้ยแต่นี่ตรวจผู้ปวดเหี่ยวพี่น้องครับ <laughs> น้ำเปียกๆก็สิเหี่ยวใส่ส่งอย่าของละเลี้ยวเบิง <laughs> ทำให้บางจุดนะครับเดินลำบากขนาดเบียดเสียดกันวันต่อไปนะจ้าพากันนัดกันตั้งเหิงคนที่เขาไปเล่นบ่ต้องห่วงเลยว่าสิบ่มีน้ำเล่นครับก็เจ้ามีน้ำให้บริการอยู่แล้วสยามสแควร์ก็คือกันครับสยามสแควร์เนี่ยเปิดให้เล่นน้ำฮอดสามทุ่มแต่ประชาชนก็ยังลังไหลเข้ามาเล่นน้ำกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะช่วงสองทุ่มครับบ่รู้ว่าแห่มาจากไสอาจสิมาจากหม่องอื่นนะครับ ปริมาณคนแน่นเต็มพื้นที่ส่วนภาพร่วมการเล่นน้ำเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับประชาชนให้ความร่วมมือใส่ปืนฉีดน้ำแรงดัน ต่ำบ่แรงดันสูงวันต่อไปเพราะว่าเขาเจ้าห้ามผิดกฎหมายพร้อมหมดละขณะเดียวกันครับเจ้าหน้าที่มันประชาสัมพันธ์เรื่องของการดูแลลูกหลานโดยเฉพาะเด็กเล็กที่พามาต้องติดสติกเกอร์เขียนเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับผู้ปกครองนะต้องรอบคอบนิดนึงเพราะว่าคนหลายมันเบียดมันเสียดกันนะส่วนทางสนามหลวงถนนข้าวสารคนเล่นน้ำเพียบครับจะว่าคนลังแห่มาจะใส่เนี่ยคือจะว่าออกเมื่อบ้านกันเบิดแล้ว <laughs> คนลังเข้ามาในกรุงเทพกันหลายครับพี่น้องครับนะที่สนามหลวงคนหลายขนาดบ่ต่างกัน พอปีนี้มีการจัดกิจกรรมหลายอย่างรวมทั้งเวทีคอนเสิร์ตจากศิลปินดังหลายคนทำให้บรรยากาศสงกรานต์เมื่อคืนนี้ครับมวนกบยิ่งมวนยิ่งเด็กยิ่งมวนเพิ่นว่าอีกจุดหนึ่งที่ขาดบ่ได้ถนนข้าวสารครับบ่ต้องบอกเลยว่าคนสิหน่อยสิหลายซ้ำใดนะครับถือว่าดังไปทั่วโลกประชาชนเว้าเสียงเดียวกันว่าปีนี้คนมาหลายแท้หมู่เจ้ามาจะใสเนี่ยบ่เมื่อวานเมื่อซองบ่พะนะ <laughs> ทำให้คึกคักกว่าปีที่แล้วนะครับผู้ใดคิดว่าอยู่กรุงเทพสิหงอยสิเหงาบ่มีทางครับขันคนมักเที่ยวมักยางนะครับเดินเข้าไปจากจุดนี้ไปจุดนั้นจุดนั้นไปจุดนี้วัยรุ่นกำลังมวนครับนะและก็ที่ขาดบ่ได้นอกจากบรรยากาศเล่นน้ำแล้วนั่นก็คือแผงขายข้าวไข่เจียวพี่น้องครับเป็นเมนูที่ง่ายบ่แม่นว่าเล่นเพื่อนๆเป็นล่มสแกวินไปหันบ่แม่นแด้นะครับยอดเมนูยอดฮิตคนมาเล่นน้ำแม่ค้าบอกว่าปีนี้ขายดิบขายดีกว่าปีก่อนนะครับเป็นเท่าโตพอคนหลายวันต่อไปมีลูกค้าเข้าคิวซื้อตลอดนะครับต้องเตรียมไข่เอาไว้บ่ต่ำกว่าสี่ร้อยห้าสิบฟองต่อมือมันหน่อยโพดเดี๋ยวคนเป็นแสน <laughs> ข้าวไข่เจียวง่ายครับพี่น้องเนาะนะครับแต่ว่าก็มีดราม่าคือกันครับชาวจีนเซารถบรรทุกฉีดน้ำพะนะภาพรวมการเล่นน้ำกรุงเทพหลายมือหลายมองหลายบอนส่วนใหญ่ก็เรียบร้อยดีครับแต่ก็มีซุ่มวุ่นวายครับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับพวก วี ไอ พี ใหญ่ไปใส่เดือดร้อนมองหันพ่อสหรัฐเขาเจ้า <laughs> ขึ้นภาษีเหรอแม่ <laughs> เซารถบรรทุกนะครับ ขั้นบักใหญ่เลี่ยงกันสามถึงห้าขั้นพะนะเพื่อขึ้นไปนั่งบนข้างบนแล้วก็เปิดสายฉีดน้ำทั้งที่ อาร์ ซี เอ ถนนสุขุมวิทสนามหลวงจากไปเอาความคิดมาจากใส่หลายคนอาจจะมองว่าชาวจีนเต็มทีกับการเล่นสงกรานต์ของไทยแต่อีกมุมหนึ่งก็คือการฉีดน้ำจากรถพี่น้องครับแรงดันน้ำค่อนข้างแห้งเวลาฉีดใส่คนอื่นแบบบ่ท่านตั้งโตแทบสิล่มทั้งยืนผู้ใดว่าสร้างปล่อยให้เราเห็นปานนั้นนะควบคุมเดี๋ยวนี้จับมาดีดหูหยอสวง <laughs> บางจุดที่นักท่องเที่ยวชาวจีนเซารถบรรทุกนั่นเล่นน้ำมีการฉีดใส่ไรเดอร์พร้อมเด้แล้วคนขี่จักรยานยนต์อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะครับหากเสียหลักล้มล่าสุดครับเพจดราม่าแอดดิกโพสต์แจ้งว่าชาวจีนเซารถบรรทุกน้ำเล่นสงกรานต์รบกวนชาวบ้านในพื้นที่สน.มักกะสัน ทางตำรวจฝากมาว่าบ่ได้นิ่งนอนใจเด้อ บ่ว่าชาวจีนหรือชาวอิหยังก็สร้างนะครับบ่ฮู้จักวัฒนธรรมไทยบ่ได้เข้าดำเนินการเรียบร้อยแล้วครับเอาให้หนักครับเอาว่ากันไปพี่น้องอ่ะไปต่อกันอีกจักข่าวหนึ่งพี่น้องฮีโร่ตำรวจช่วยหญิงถือฝูงผึ้งโจมตีนะครับช่วงสงกรานต์ก็มีชาวบ้านไปทำบุญตามวัดว่าอารามต่างๆแต่ที่นครพนมพี่น้องครับชาวบ้านไปทำบุญแต่ฝูงผึ้งแตกรังนะครับฝูงบักย้ายลุ่มต่อยแต่ก็มีฮีโร่มาซอยไว้ท่านเพิ่นว่านะครับสงสัยเปิดเสียงดังแน่นะครับหาลังเถื่อเออาโวยวายนะผึ้งเข้ามาความสงบแด่ ตำรวจฮีโร่คนนี้ถอดเครื่องแบบเลยแล่นเข้าไปสะบัดปัดฝูงผึ้งที่ลุ่มต่อยนักท่องเที่ยวหญิงอายุประมาณสามสิบห้าปีครับที่มาทำบุญในงานวัดพระธาตุพนมจากนั้นก็ฟ้าวผ้าขึ้นรถส่งโรงพยาบาลเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงว่านนี่ครับตอนประมาณ สิบสี่นาฬิกานักท่องเที่ยวรายนี้ถือผึ้งต่อยที่ใบหน้ากับศีรษะนะครับหลายสิบตัวแพทย์ทำการดึงเหล็กในออกแล้วจากร่างกายจำนวนหลายนะตอนนี้อาการปลอดภัยและมีประชาชนถือผึ้งต่อยในเหตุการณ์เดียวกันใน หกถึงเจ็ด คน ตำรวจฮีโร่คือจ่าสิบตำรวจชัยพรนะครับคะเนนินอายุสามสิบสองปีครับเพิ่นเป็นผบ.หมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.ธาตุพนมครับ บางเทื่อผึ้งก็บ่มักควรคือว่านั่นล่ะนะครับ <laughs> นะจุดธูปหลายกับเป็นเพิ่งเจอ พี เอ็ม สองจุดห้า ขึ้นไปก็เลยซีโร่นะครับ เอกจักข่าวหนึ่งพี่น้องครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วพิธีเปิดมหาสงกรานต์ซื้อออกสิให้โซ่นะครับไอคอนสยามไทยโทนิก สงกรานต์ Celebration นะฮะอ่านผิดขออภัยสองพันยี่สิบห้านะครับศาสตร์ให้สนุกมหาสงกรานต์สายท่านแห่งเสน่ห์ไทยเพิ่นว่า <laughs> สร้างความตื่นตาตื่นใจด้วยขบวนแห่นางสงกรานต์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทุ่งสะเทวีครับ ที่มาพร้อมกับทัพสวรรค์นางร่ำกินรีกินนาราและตัวละคร จากวรรณคดีไทยร่วมขบวนแห่กว่าสี่สิบชีวิตครับซึ่งจะมีขบวนแห่นางสงกรานต์จากคนดังให้ได้เบิ่งกันทุกมือทุกมือเพิ่นว่าครับพร้อมกันนี่ครับไอคอนสยามนี่ก็มอบประสบการณ์สุดสนุกสไตล์ไทย Five Must Experience เน้นศาสตร์สนุกอย่างปลอดภัยด้วย Water Tower อุ้ยเนาะสูงกว่าเก้าเมตรครับพี่น้องเห็นยังก็สูงเนี่ยโซนเล่นน้ำสำหรับเด็กน้อยนะครับเด็กเล็กล้านกอกองทรายต้นเป่าโตให้แห้งวันต่อไปนะครับเล่นน้ำเปียกแล้วก็ต้องไปเป่าโตเจ้าของตัวเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มางานมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินครบทุกแนวชวนให้ริมรสเมนูขันโตกครับและก็อาหารทั่วทั้งสี่ภาคนะครับเลือกช็อปงานหัตถศิลป์และก็สินค้าค่ายฮ้อนจาก หนึ่งพัน ร้านค้าดังในไอคอนสยามครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายหลายอย่างมาศาสตร์ให้สนุกสุขให้สุดที่ไอคอนสยามนะครับฮอดวันที่สิบหกเด้อพี่น้องสิบหกเมษายนนะครับมาท่านบอผู้ใดกลับต่างจังหวัดเฝ้ามาเฝ้ามาอ่ะไปเบิ้งครับนะฮะอันนี้กะหนึ่งชุมชนหนึ่งคนคุ้มคลั่งครับนะขอเสนออันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวละอ่อนคุ้มคลั่งกันแล้วกันเนาะเพราะว่าอายุยังหน่อยเด็กชายวัยสิบเอ็ดคุ้มคลั่งครับอาละวาดเล่าได้มีดไล่แท่งพี่ไส้แม่เขาไปหามเจอมีดจอหน้าดากราดเป็นชุด <laughs> ปมทะเลาะเรื่องเงินซื้อของเล่น <laughs> อุ้ยบ่ธรรมดาครับลูกเทวดาค่อยนะอายุสิบเอ็ดปีครับฝึกที่สิคุ้มคลั่งแล้วเราไปเป็นเขาเรียกว่าคุ้มคลั่งนะฝึกหัดนะครับ <laughs> เจ้าหน้าที่ตำรวจสนนาจอมเทียนครับได้รับแจ้งเหตุมีเด็กชายเกิดอาการคุ้มคลั่งถือมีดอาวุธมีดนะครับคมคูแม่เจ้าของนะครับสิบเอ็ดปีได้พี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อแม่นเบิ่งข้างๆลูกอายุเท่าใดแล้วตอนนี้ระมัดระวังแน่เหตุเกิดขึ้นที่บริเวณหมู่บ้านเอื้ออาทรแห่งหนึ่งครับในพื้นที่ตำบลนาจอมเทียนอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีหลังรับแจ้งจะได้นำกำลังเจ้าหน้าที่สายตรวจครับเฝ้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุจะไปเหตุเอียงเด้อเราเป็นเด็กน้อยอยู่นะที่เกิดเหตุพ่อเด็กชายอายุสิบเอ็ดปีครับนะอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งห้องไห้ส่งเสียงดังเอะอะโวยวายผู้เป็นแม่ก็คือนางสาวธนารักษ์อายุสามสิบหกปีซึ่งก็ผู้เป็นแม่กับพยายามเกลี้ยกล่อมโยกเยกเอ่ยลูกเอ๋ยอยู่โดนกว่าสามสิบนาทีครับแต่ก็บ่ยอมมีท่าที่ว่าสิสงบลงอีกเด็กชายเอนามสมมุติครับเพราะว่าเป็นเด็กน้อยใส่มีดจี้ไปที่ผู้เป็นแม่นะครับพร้อมกับห้องด่าบันต่อไปปล่อยแซงบ่รู้ว่าผู้ใดสอนเล่า ไปจำมาจากไสคือสมัยไทเฮียนบอกเนาะเนี่ยบ่ได้ยินจากไทเฮียนตัวเหลือเวิงเจ้าคอยปล่อยคนเป็นเนี่ย <laughs> เออเอหรือว่าเราไปฝึกมาจากคนข้างบ้านนะครับโดยที่มีชาวบ้านเข้ามาซอยเว้าคุยครับแต่กลับถือกด่ากลับไปครับอย่ามายุ่งนะครับเรื่องของข่อยกับแม่ข่อย <laughs> และหากเห็นหน้าพี่ชายกัดสิมีอาการโคมคลั่งหนักกว่าเก่าครับเจ้าหน้าที่เบิงท่าที่ของเด็กชายเอยังควบคุมอารมณ์บ่ได้นะครับให้คุ้มข้างอาละวาดไปก่อนนะครับ <laughs> แม่ก็เลยอาศัยจังหวะที่เด็กชายเอเผลอเอามือจับมีดนะครับก่อนที่ตำรวจและชาวบ้านที่เขาไปดึงมีดออกจากมือได้อย่างสำเร็จวันต่อไปจากการสอบถามพี่ชายของเด็กชายเอทราบว่าก่อนเกิดเหตุก็ได้มีปัญหากับน้องครับเนื่องเนื่องจากทะเลาะกันเรื่องของเล่นนะของน้องชายที่หายไปและก็พยายามมาขอเงินกับตนเองเพื่อจะไปซื้อใหม่มือแรกมือที่สองก็มีเงินให้จนกระทั่งครับมามือนี้ตนเองบ่มีเงินแล้วบ่มีเงินให้น้องอยู่ดีๆก็ไปหยิบมีดมานะครับแล้วก็แล่นไล่จะแทงตนเองโดยความย่านจึงหนีลงมาด้านล่างนะครับซึ่งก็รู้สึกเสียใจและก็ตกใจขนาดที่ผ่านมาน้องเคยเข้าโรงพยาบาลมาแล้วเนื่องจากอาการคลุ้มคลั่งบ่อยควบคุมอารมณ์บ่ได้อ๋อเป่าผ้าไปปัวไปรักษาเด้อนะครับยังน้อยอยู่วันต่อไปขณะที่เพื่อนบ้านเปิดเผยว่าที่ผ่านมาเด็กชายเอน้ำสมุทรเกิดอาการคลุ้มคลั่งอาละวาดดุเอาแต่ใจเจ้าของแต่ละเทือก็เป็นตะย่านขนาดบ้างก็ถือมีดเนี่ยแล้วก็ตะคอกด่าแม่ยังเห็นพี่ชายเป็นประจำวันต่อไปจักเอาสันดานมาจากไสเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นาจอมเทียนจึงได้เชิญตัวเด็กนะครับเชิญตัวเด็กเนี่ยลาเชิญเชิญขึ้นรถพร้อมกับแม่ครับไปเว้ากันจังหน่อยเนาะบ่สั่นไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลให้มันสวงมันเศร้าได้ล่ะเด้อไปปัวก่อนนะครับใหญ่มามันบ่เป็นจังซี่เด้โตสิบเอ็ดนี่ถือว่าเป็นเด็กน้อยนะครับยังกะลุ่มมารวยแต่ว่าขันใหญ่ยี่สิบกว่าขึ้นไปแล้วว้ายยากเลยวันต่อไปบ่มีผู้ใดอยู่นำได้เด็กน้อยแค่อายุสิบเอ็ดครับเฮ็ดให้วุ่นวายกันได้วันต่อไปเพราะหยังเพราะเอาแต่ใจเจ้าของอันนี้ขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยงเด้อสิบอกให้ครับ <laughs> ตามใจกันเกินไปบ่